ผู้ชุมนุมแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ยังคงปักหลักชุมนุมในบริเวณสี่แยกราชประสงค์อย่างต่อเนื่องแม้ว่ารัฐบาลและศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช.จะมีมาตรการกดดันรอบพื้นที่การชุมนุมช่วงเช้าที่ผ่านมามีแกนนำนปช.อย่างเช่นนายแพทย์เหวงโตจิราการขึ้นเวทีปราศัยขณะที่นายก่อแก้วพิกุลทองแกนนำนปช.อีกคนเปิดเผยว่ามาตรการปิดเส้นทางการเดินทางเพื่อตัดการส่งอาหารและน้ำให้กับผู้ชุมนุมนั้นไม่ใช่อุปสรรคของกลุ่มคนเสื้อแดง
ส่วนเรื่องอาหารก็ไม่มีปัญหานะครับอาหารเราก็เพียงพอเพราะฉะนั้นเราสามารถอยู่ได้นานนะครับ ส่วนที่ทางทหารมีการกดดันไม่มีคนเข้ามาร่วมชุมนุมนั้นตรงนี้ยอมรับส่งผลกระทบว่าคนจำนวนมากไม่สามารถเข้ามาได้ แต่ว่าผมมองว่าไม่สามารถแก้ปัญหาได้หรอกเพราะว่า ถ้าเขากดดันให้เราย้ายจากที่นี่ไปเนี่ยเราก็สามารถย้ายไปอยู่ที่แยกอื่นได้
ขณะที่ผู้ชุมนุมที่ปักหลักในบริเวณนี้ยืนยันว่าจะยังคงชุมนุมต่อไปเพราะต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุปะทะตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมา
กลุ่มผู้ชุมนุมก็คิดว่าคงถอยไม่ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่า ประชาชนตายไปตั้งเยอะ แล้วทางรัฐบาลทางนายกเนี่ยบิดเบือนทุกอย่างเลย ทั้งๆที่เราอยู่ในนี้เรารู้ว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไร
ขณะที่บรรยากาศโดยรอบบริเวณพื้นที่สี่แยกราชประสงค์ยังคงมีด่านของทหารและตำรวจปิดกั้นเส้นทางการเดินทางของกลุ่มผู้ชุมนุมที่จะเดินทางสมทบเข้าไปในพื้นที่และตรวจรถยนต์ที่ผ่านเข้าออกบริเวณโดยรอบส่วนห้างสรรพสินค้าโดยรอบนั้นทั้งมาบุญครองเซ็นทรัลชิดลมสีลมคอมเพล็กซ์ก็ปิดบริการเช่นเดียวกับรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT และรถไฟฟ้า BTS